เมื่อกี้เนี่ยเพิ่นสลาดเด้ เพิ่นกินกุ้งแล้วเพิ่นก็เอาหัวมาให้เฮากิน เพิ่นบ่กินหัว คนหยังก็บ่ฮู้ เฮาก็กินหัว เพิ่นว่าจั่งซั้นเด้อ อืม แซ่บคือเพิ่นเว้าดีแต่ฮะ มันสด เบิ่งดู อันนี้ตัวผู้ เบิ่งดูว่ากินตัวผู้เป็นจั่งใด นี่ตัวผู้มันมันสิ มันมันหลาย นี่ เขาว่าอยุธยาหั่น ไผเผา เจ้าฮู้บ่
พม่าหรือเปล่า
เออ บ่แม่น ให้อีกเทื่อนึง เป็นหยังเผา
โอ้ยสมัยนั้นครั้งสงครามครั้ง พม่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนี่ก็ก็ฝีมือพม่าทั้งนั้นแหละที่เผา
อุ้ย
อยุธยาใครจะเผาล่ะ
กุ้งเผาจ้า
เอาเอากุ้งกุ้งเผา
กุ้งเผาจ้า เบิ่งเด้อท่านผู้ชม อันนี้ตัวผู้ อันนี้ตัวผู้ ตัวผู้ ธรรมดาเนี่ยสิบ่จิ้มเด้อ เพราะว่าอยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นแนวใดเนี่ย นี่ มันนัว นัว นัว นัวเนื้อมัน มันสด อืม นี่ ตกมาจากหลังบ้านเนี่ย ดูดิ สระ สระหลังบ้าน หลังบ้านบ่แม่นหลังบ้านเฮาเด้ ของเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน เพิ่นมีหมดน่ะ นกก็มี หนูก็มี เฮากินบ่เป็นหนูหันนกก็กินบ่เป็น เพิ่นเอามาให้ดู เพิ่นว่าบ่มีหยังกินมาเก็บเอากินเด้อ ไข่ก็มี ไข่เป็ดก็มี อืม ไปก่อนมื้อหน้าเด้อ สิพาไปคนไปหาคนทางบ้าน ว่าเพิ่นมีหยังแหน่ เนาะ อืม มื้อนี้จบรายการเพียงเท่านี้